สวัสดีครับ วันนี้จะมาโปรโมท Warz KennochaZ นะครับผม เอ่อ ก็รายละเอียดคือสมัครใหม่แจก จี ซี ห้าพัน จี ซี นะครับผม ตัวละครก็นี่เลยครับ ตัวละคร ตัวละครที่แจกก็นี่นี่ แล้วก็ตัวละครนี้ครับ ก็นี่เป็นโปรโมชั่นเติมเงิน ที่ตัวละครที่ต้องเติมนะ เติมมาห้าสิบบาทนะครับผม อ่ะ มาดูตลาดกันครับ ของก็ตามนี้นะครับ ไม่ถูก ไม่แพงจนเกินไป C-Max ห้า จี ซี ครับ ก็แจก ห้าพัน จี ซี ก็เล่นได้อยู่ครับ นี่ครับ มีดนี่ครับ ค่อนข้างถูก ของถูกนะครับ ของเซิร์ฟนี้ถูกมาก นี่ครับ เกาะ เกาะสีครับ อ่า เซิร์ฟ New Z นะครับผม คล้ายๆกับเซิร์ฟ New Z นะครับ ก็ถูกครับ สิบ จี ซี ครับผม นะครับ สวัสด แล้วก็หมวก เอ่อ หมวกก็นี่ครับ ตามนี้นะครับผม อืม มีหมวกนี้ด้วย แล้วก็นี่ เอ่อ โครม มันมีแว่นด้วยนะเนี่ยครับ แว่น แว่น กระเป๋าครับ กระเป๋าก็ค่อนข้างถูก นี่ครับผม ตามนี้เลย อาหาร ยา ยาโล่นี่ครับก็ถูก อ่า ห้า จี ซี ครับผม โล่ห้าร้อย ร้อยเดียวครับ ร้อย จี ซี ครับ นี่ครับ ลายสวย โปเกมอนอะไรก็มีครับผม ลายค่อนข้างแตกต่างเซิร์ฟอื่น ครับ เอ่อ skill ก็แจก skill พิเศษ สมัครใหม่แจกพรีเมียม สามวันมั้ง หรือเจ็ดวันก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับ ครับ เอ่อ ช่วงนี้ เอ่อ เติมห้าสิบบาทได้หนึ่งหมื่น จี ซี คูณสามได้สามหมื่นนะครับ ผมเติมไปห้าสิบบาทนะครับผม เดี๋ยวจะไปฟาร์มบอสให้ดูครับ บอสดับของแรนะครับ ของค่อนข้างมีราคานะครับเซิร์ฟนี้ สนุกมากครับ มาเล่นกันเยอะๆ มายิงบอสอันเซิร์ฟพรีเมียมนะครับผม เพราะช่วงนี้เป็นกิจกรรมครับยิงบอสหรือยิงซอมบี้ธรรมดาก็ drop ของดีนะครับ โอเคไปดูกันเลย สักครู่นะครับ โอเค โอเคครับ กระตุก กระตุกบอกไม่ถูก โอเคครับ นี่ก็เป็นกระเป๋าจากเซ็ตพันนะครับเติมหนึ่งพัน สวยมากครับแต่เป็นเซ็ตเก่าแล้วนี่คารัมบิด ได้จากการเปิดกล่องเติมนะครับเติมห้าสิบบาทก็ได้กล่อง สามกล่องเอ้ยประมาณหกกล่องนะครับรวมๆโดยรวมนะครับผม โอเคครับยิงบอสกันเลย ดูนะอ่าตอนนี้ยิงซอมบี้นะมันจะ drop พวกเกราะอะไรนะ อ่ามันไม่ drop เลยวะ เนี่ยนะครับกรอบ drop มัน drop เกราะ ไม่มีขายนะครับ ได้จากฟาร์มเท่านั้น กระตุกนะขอโทษขอไปด้วย โอเคครับ นี่ครับของที่ ดอก บอส drop นะครับผม นี่ครับผีก็ drop พวกหมวกกันน็อกนะครับผมนี่ครับ ก็บอส drop ของตามนี้นะครับ แต่มันอาจจะ drop เยอะกว่านี้นะครับ โอเค นี่นะครับซอมบี้ก็ drop เกราะนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปยิงซอมบี้เดียวกันครับ บอสนี่น่าจะประมาณห้านาทีมั้งนะครับเกิด ประมาณห้านาทีเกิดนะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ก็มาเล่นกันเยอะนะครับเป็นเรื่องที่สนุกมาก ครับผม นะครับซอมบี้ดับของค่อนข้างดี ตามนี้เลยครับ ก็เวลายิงก็มีพวกเสียง headshot headshot อะไรพวกนี้เสียงเหมือนฮอนนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับมาเล่นกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดและลิงก์กลุ่มไว้ให้ใต้คลิป ขอบคุณครับ